สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมีนในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Three of Pentacles Two of Pentacles โอ้ ว้าว The World โอ้ เหมือนช่วงนี้คุณ อยากจะทำอะไรในเรื่องของการเงิน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังนะคะ บางคนบางท่าน โอ้ รายได้เข้าสองไม้สองมือเลยนะคะ อืม บางคนบางท่านอาจจะได้เซ็นสัญญากับต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าคุณดีลงานกับต่างชาติอยู่ตอนนี้ อ่า Five of Wands The Hermit Queen of Wands Five of Pentacles อ่า The Death ค่ะ Eight of Wands แล้วก็ Nine of Cups ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาสองใบนะคะ ก็คือมี The World มี อ่า The Death ขึ้นมา คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นนักแก้ไขปัญหา เป็นคนที่ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันโหดร้ายกับคุณในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็มีปัญหายุ่งยากเข้ามาในเรื่องของการใช้ชีวิต การทำงานถูกดิสเครดิต ถูก หักหลังในเรื่องของการเงิน หรือไม่ก็ เจอกับ เจอกับคนที่ทำร้ายคุณน่ะ อืม บางครั้งอาจจะดูเหมือนดี ทำงานแล้ว มีคน มีคนนับหน้าถือตา แต่ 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 แต่จริงๆแล้วคือ คุณเหมือนโดนนินทาลับหลัง โดน เอ่อ เหมือนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ The Hermit ขึ้นมาหมายถึง คุณอาจจะเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ใจดีมากๆ ใจดีจนบางครั้งคุณอาจจะให้คนอื่นยืมเงิน หรือช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน อืม คุณดู คุณดูเศร้าอ่ะในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะเคยช่วยเหลือคนอื่น แต่พอเวลาถึงตัวคุณ เอ่อ ไม่มีเงินจะหยิบยืมใครก็ไม่ได้ อืม ดูคุณเป็นคนที่คิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็เหมือนกับ ปฏิวัติตัวเองเนาะ ว่า คุณเหมือนกับคิดบางสิ่งบางอย่าง ตกผลึกกับความคิด ตกผลึกกับในเรื่องของคน เอ่อ พอถึงเวลาคุณแบบมีปัญหา คุณก็เหมือนกับ หาใครไม่เจอ แล้วก็ไม่ไม่มีใครที่สามารถช่วยคุณได้เนาะก่อนหน้านี้ มันมีโอกาสที่ในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ มีโอกาสที่คุณจะหารายได้ที่มันเพิ่มเข้ามาหลากหลายทาง คุณเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค คุณเป็นคนที่ มองหาลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการหาเงิน แล้วก็ เติบโตขึ้น คือเหมือนกับคุณเจอกับสถานการณ์ที่มันทำให้คุณบั่นทอนมาเยอะๆ แล้วก็ทำให้เหมือนขัดเกลาจิตวิญญาณของคุณ ทำให้คุณแบบ มีจิตวิญญาณที่มัน มันมีระดับมากขึ้น หมายถึงว่า ตื่นรู้กับบางสิ่งบางอย่าง ตื่นรู้ในเรื่องของคนมากขึ้น คนไหนควรคบ คนไหนไม่ควรคบ คนไหนมาด้วยจุดประสงค์อะไรเหมือนคุณรู้หมดตอนนี้ คุณเป็นคนที่เก่งขึ้น ทำงานก็เก่งขึ้น แล้วก็ มีโอกาสที่ในเดือนนี้คุณจะได้เซ็นเอกสารสัญญาในเรื่องของ การร่วมหุ้นร่วมทุน แล้วก็ มีรายรับที่มันแบบเข้ามาทั้งทั้งสองไม้สองมือ หรือมีโอกาสที่คุณจะ บริหารเงินได้เก่งขึ้น จากก่อนหน้านี้ที่มัน มันมืดแปดด้านในเรื่องของการ การแบบรายรายรับขาดไปเลย รายรับขาดมืออะไรประมาณนี้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากหลากหลายทาง บางคนบางท่านอาจจะดีลงานกับต่างชาติ อาจจะ มีมีการได้ ทำอะไรด้วยด้วยความสามารถเหมือนดึงความสามารถของคุณออกมาเยอะมากๆในเดือนนี้ มีโอกาสจะได้ ข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของงานกันก่อนนะคะ งานของคุณดูมีปัญหามากๆมาก่อนหน้านี้ เหมือนกับ ออขอความช่วยเหลือใครไปหรืองานของคุณดูยุ่งเหยิง อืม เหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ เหมือนคุณสันโดษมากๆ เอ่อ เหมือนกับต้องแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียวอ่ะ อืม ส่วนเพื่อนร่วมงานก็ หนีหายไปหมด พอเจอปัญหาหนีหายไปหมดเลย ใน ในเดือนนี้งานของคุณจะมีการได้เซ็นสัญญาเข้ามาหรือได้มีการร่วมหุ้นร่วมทุน กับ เพื่อนร่วมงาน หรือมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา มันทำให้การงานได้ขยับขยายได้เติบโตขึ้นจากที่ มีโอกาสที่คุณจะขยับขยายงานของคุณจะเติบโตมากๆ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นมากๆ แล้วก็มีโอกาสจะเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศ บางคนบางท่านดีลงานกับต่างชาตินะคะ ได้เซ็นเอกสารสัญญา ได้โปรเจกต์ใหญ่ ได้โอกาสได้ทำงานที่ตัวเองรัก อืม มันเป็นการพลิกฟื้นชีวิตของคุณ ทำให้คุณแบบ เอ่อ จากคนที่รู้สึกเหนื่อยมากๆ รู้สึกโดดเดี่ยวในเรื่องของงาน งานของคุณจะชุกมากๆในเดือนนี้ อืม แล้วก็ หมุนเงินเยอะมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าคุณก็มีโชคลาภเข้ามานะ The World อะค่ะ โชคลาภเงินทองกำลังเข้ามาหาคุณ ความสุขความสมหวังกำลังเข้ามาหาคุณ ว้าว การเงินที่มั่งคั่งมากๆนะคะ Queen of Pentacles หยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทอง จะได้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้คุณได้หยิบจับนะคะ เป็นเงินหลักแสนหลักล้านได้ทีเดียว The Lover มาในเรื่องของการงานงานของคุณ คุณจะได้ทำ เอ่อ ได้ทำงานที่คุณรัก อืม หรือไม่คุณก็อาจจะได้ทำงานดีลงานกับคนรักก็ได้ หรือไม่ก็ดวงความรัก เอ่อ หมายถึงว่าดวงคู่รักของคุณจะส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงินนะคะ เอ่อ งานจะปังเหมือนกับ เอ่อ คู่รัก ดวงคู่รักเสริมคุณในเรื่องของการงาน ทำให้เงินปังมากๆ งานเยอะมากค่ะ งานหนักมาก เตรียมตัวรับ เตรียมตัวรับความหนักเหนื่อยในเรื่องของงานได้เลย โอ้ย งานปังมากเลยค่ะ The Sun บางคนบางท่านอาจจะมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามานะคะ ในเรื่องของแบบเงินก้อน โอ้หยิบจับทำอะไรช่วงนี้มีโอกาสเข้ามาเยอะมากๆเลย มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสจะหยิบจับ เอ่อ จะมี มันจะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้คุณได้ทำ แล้วก็เป็นงานที่หนักมากด้วย แล้วก็ แต่ว่ามันทำให้คุณรุ่งเรือง แล้วก็มีแสงสว่างในเรื่องของการเงิน และก็รายได้ที่มันมหาศาลเข้ามาให้คุณนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ อย่ารีรอ อย่า อย่าวิตกกังวล อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจ็บมาเยอะเนาะ เจอมาเยอะในเรื่องของการโดน เอ่อ โดนหักหลัง โดน เอ่อ ความเหนื่อยอะ ความเหนื่อยมันทำให้คุณท้อแท้ แต่ไพ่ขึ้นมาโชว์ว่าคุณจะ ต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วมันจะเกิด เอ่อ เหมือนปาฏิหาริย์อะ เหมือนการพลิกชีวิตของคุณเลย คุณจะโดดเด่นโด่งดัง แล้วก็มีความสุข คุณจะมี เอ่อ The Sun นะคะ ความสุข ความเจริญ เหมือนเป็น เป็นแบบดวงเปิดเลยอะ อืม เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไร อย่างที่ไพ่ขึ้นมาเลย ก่อนหน้านี้คุณเจอสถานการณ์ที่มันลำบากมากๆในเรื่องของเงิน มีปัญหาอะไรเข้ามาในเรื่องของเงิน เหมือนคุณโดดเดี่ยวมากๆ หาที่พึ่งไม่ได้เลย อยู่กับความ อยู่กับปัญหา คือมีแต่รายจ่าย รายจ่ายเข้ามาดึงอันนั้นมาปุอันนี้อะไรแบบนี้ค่ะ อืม แล้วก็ เหมือนคุณรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยมาก ไม่รู้จะทางหาทางออกตรงไหน ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพราะ เพราะมันไม่มีทางออกเลย ในเดือนนี้ไพ่โชว์ขึ้นมาว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ The Death ขึ้น หมายถึงคุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มต้นแล้วจะมีความสุข ความปรารถนาของคุณในเรื่องของการเงิน คุณจะได้รับเงิน คุณจะมีงานที่เยอะมากๆ แล้วก็รายได้ที่มันเข้ามาแบบเยอะมากๆด้วยเหมือนกัน บางคนบางท่านอาจจะมีเงินเข้าก้อนใหญ่เลย แต่ว่าอาจก็จะมีรายจ่ายด้วย แต่คุณจะได้งานที่ดีแล้วก็ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีทำให้การเงินของคุณมันเติบโตขึ้น ได้รับ ได้รับแบบว่า เต็มไม้เต็มมือในเรื่องของการเงิน แต่ต้องขยันค่ะ ขยันแล้วก็ ต้องใช้ เหมือนกับความ ต้องใช้ การการแบบใช้ การวางแผน การตกผลึก คือคิดจะจ่ายอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีกอะไรแบบนี้ค่ะ อืม แต่การเงินดีนะคะ Emperor แต่ว่าคุณพึ่งใครไม่ได้ คุณต้องพึ่งตัวเองในเรื่องของการเงิน ถ้ามีก็เก็บไว้ ถ้า ถ้าต้องจ่ายก็คือต้องคิดให้เยอะอะไรประมาณนี้ เพราะคุณจะมีรายจ่ายเข้ามา มีโอกาส มีดวงที่จะต้องผ่าตัดด้วยนะคะเนี่ย Five of Swords มีโอกาสจะได้ มีเลือดตกยางออกอ่ะ อืม อาจจะไม่เยอะ อาจจะนิดๆหน่อยๆ หรือคุณอาจจะแก้เคล็ดในการที่ไป ศัลยกรรมก็ได้ค่ะ อืม แล้วก็ความปังจะมา งานจะมั่นคง เงินของคุณก็จะมั่นคงด้วย เหมือนเป็นเดือนที่คุณได้ลืมตาอ้าปากเลย มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยเลย เอ่อ เลยทีเดียวนะคะ Justice มันคือความยุติธรรมที่คุณควรจะได้ มันคือ มันคือสิ่งที่คุณควรจะได้ อืม การเงินจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ มันจะมั่นคงขึ้นนะคะ ถึงมันจะมีจ่ายแต่คุณก็ เอ่อ มีรายรับที่ดีเข้ามาในเดือนนี้ค่ะ อืม แล้วก็จะมีโชคลาภด้วยนะคะ The World โชคลาภเงินทอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนโสด Five of Wands คุณเป็นคนที่โดดเดี่ยวในเรื่องของความรักมานานเนาะ เพราะว่าคุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่ อ่า คือหน้าที่การงานของคุณดีอ่ะ การที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณ คุณก็จะต้องดูว่า เขาทัดเทียมกับคุณไหม เอ่อ เขาดีพอกับคุณไหม เหมือนคุณตัวเลือกเยอะค่ะ หมายถึงว่า เอ่อ สเปคของคุณมันเยอะ แล้วก็เป็นคน คุณเป็นคนฉลาดอ่ะ อืม แล้วก็ไม่ได้คิดถึงความรัก มากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าดู ดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นคือ คุณเป็นคนที่ อาจจะ เคยผิดหวังในเรื่องของการเงินเคยยากจนเคยคือคุณเป็นคนที่พึ่งพึ่งพาลำแข้งของตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นฐานของเอ่อครอบครัวที่อบอุ่นหรือครอบครัวที่มีการเงินที่ดีเหมือนคุณต่อสู้กับการเงินมาอย่างยาวนานตอนนี้คุณยืนหยัดมาได้ด้วยตัวของตัวเองจึงทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความรักคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอืม แล้วก็ <laughs> มันจะมี บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจะมีคนเข้ามาจีบคุณแบบเยอะมากๆจะเป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เลยนะคะในเดือนนี้คนโสดจะได้ มีการได้พูดคุย เพราะว่าเดือนนี้คุณจะดูน่ารักมากคุณจะมีเสน่ห์คุณจะดูน่ารักเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณ มีความรักหรือเปล่าคะ อืมแต่คุณไพ่ขึ้นว่าคุณรักตัวเองคุณรักการมีเงินรักตัวเองรักครอบครัวของคุณหรือไม่ก็พยายามพยายามพยายามสร้างชีวิตของคุณให้มันมีความสุข แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเหมือนคุณบูชาเงินตอนนี้ไม่ได้บูชาในเรื่องของความรัก หรือไม่ก็คุณอาจจะเคยเจอความรักที่มันผิดหวังมาก่อนเนาะแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ยึดมันไม่ยุติธรรมกับคุณ ถ้าคนที่เข้ามาไม่ทัดเทียมกับคุณอะไรประมาณนี้ อืมแต่มันมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็โอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอกับคนดีๆหรือโอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอคนที่เท่าเทียมกับคุณเป็นคนที่มีเงินเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเป็นใครกันคะ ไฮโรแฟน <laughs> คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้มีความรักในเดือนนี้อย่างที่หนิงบอก Hermit ขึ้นตั้งแต่แรกว่าคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่อาจจะโสดมาสักระยะหนึ่ง ในเดือนนี้เหมือนกับโชคชะตาชีวิตของคุณอาจจะได้ มีการได้เจอกับคนที่มีวาสนา ที่เป็นคู่รักของคุณก็ได้ ไฮโดรแฟนขึ้นอาจจะอยากให้คุณมีความรักหรือเปล่า นั่นน่ะสิ <laughs> สองถ้วยขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณมีความรักอยากให้คุณได้สมหวังในเรื่องของความรักถึงเหมือนเหมือนอยากให้คุณเปิดใจอ่ะ แปดดาบคือคุณยังปิดกั้นยังไม่เปิดใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาขึ้นมาว่าคุณอยากเขาอยากให้คุณมีความรักอยากให้คุณมีความสุข เนี่ยสามถ้วยขึ้นเขาอยากให้คุณมีความสุข หมดเวลาแล้วที่คุณจะต้องทุกข์เหมือนกับ judgment ขึ้นมาในเรื่องของความรักคือตื่นได้แล้วคุณมีคู่นะอะไรมันแบบนี้ค่ะเหมือนเขามาสะกิดคุณว่าคุณมีคู่นะคุณไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้คุณมีคู่มาเกิดด้วย ขอให้คุณเปิดโอกาสในเรื่องของความรักแล้ว ก็มีใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้แล้วเพราะว่าการเงินของคุณคุณน่าจะพอแล้วคุณน่าจะมีพอแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอืมจัดเมนขึ้นในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอกับรักแท้นะคะสองถ้วยขึ้นเหมือนกัน อืม เนี่ย คุณดูปิดกั้นตัวเองมานานแล้ว คุณควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขได้แล้ว ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ คนโสดจะได้เจอกับคนที่ถูกใจหรือไม่ก็เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา ส่งมาให้คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหาที่มัน กำลังแก้ไขเนาะในเรื่องของความรัก อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ปัญหาในเรื่องของการแบบว่า เอ่อเป็นความรักที่มันมามาไปไปก็ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเนาะ มันมีโมเมนต์ที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ คุณอาจจะคุยกันเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่มันไม่จบ มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะ มันจะมีการแบบ ถ้าคุณไม่ไม่ทะเลาะกันแบบใหญ่โต คุณก็มีโอกาสที่คุณจะจบจากเลิกลา ถ้าคุณมีโอกาสที่คุณทะเลาะกันใหญ่โต แต่มีการได้พูดคุยกันได้ ได้ มีการ ให้คำมั่นสัญญาหรืออะไรกันเพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณจะ ไปต่อได้ยาวๆ แล้วก็ แต่ว่ามันก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์แบบไปๆมาๆแบบนี้มันก็ยังอยู่ แต่ว่า ความรักอาจจะมีการพูดคุยกันที่มันถึงพริกถึงขิง เพราะความรักมันยังอยู่ แล้วก็เป็นความรักที่ อาจจะกำลังสร้างครอบครัวกำลังสร้างในเรื่องของเม็ดเงินในกำลังแบบ หลังชนฝาในเรื่องของการเงินก็ได้เหมือนเขาพยายามที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุข แต่ความสุขนั้นก็จะต้องมาในเรื่องของการเงิน อืมแต่ว่าคุณอาจจะมีโมเมนต์ที่ว่า ไม่มีเงินก็อยู่ไป ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ช่วยกันสร้าง ความคิดอาจจะคนละแนวอะไรประมาณนี้ก็ได้ โอ้ มีโอกาสที่ความรักของคุณจะเติบโตนะ อืม เพราะคุณหลงไหลได้ปลื้มกันและกันมากๆนะ หลงไหลในตัวของกันและกัน รู้สึกว่าหวงแหนกันและกันน่ะ แต่ แต่อาจจะมีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนด้วยกันทั้งคู่เนาะ อืม แต่ว่าไพ่ขึ้นมาในเรื่องของหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคุณมีโอกาสที่ความรักมันจะ ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์ อาจจะมีการแต่งงาน มีการได้มีลูกขึ้นมา มีการได้เป็นครอบครัว อาจจะพร้อมหน้าพร้อมตาในเรื่องของมีบุตร มี เด็กวิ่งในบ้านอะไรประมาณนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้รับความสุขแบบ อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ต้องมี ไม่ต้องมามาไปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอดูต่อแล้วอะไรอีก ว้าว ความรักของคุณ มัน มันดีขึ้นมากๆเลย คุณจะมีความอ่อนโยนขึ้นในความรักครั้งนี้ เหมือนชีวิตหลุดพ้นกับปัญหาเนาะ อืม เป็นทางเลือกที่คุณรู้สึกว่าโอเคที่สุด แล้วก็ได้พูดคุยกัน ได้ปรับความเข้าใจ มีการให้ความรักกัน มีการได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ด้วยกัน อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ความรักถึง ถึงคิวที่คุณชนะ <laughs> เขาคนนี้จะปรับความเข้าใจแล้วก็คืออาจจะแบบให้อิสระกับคุณมากขึ้น หรือไม่ก็ให้ความกระจ่างกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับความรู้สึกของคุณโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยกัน พอ พอคุณได้พูดคุยกัน ปัญหามันก็จบ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ เอ่อ อีกคนหนึ่งก็ยุ่งอยู่กับการในเรื่องของงานเนาะ อีกคนหนึ่งก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีเวลาว่างให้ เพราะอีกคนหนึ่งก็เหงา อืม คุณอาจจะเจอสถานการณ์นี้ คุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ มีโอกาสที่ในเดือนนี้คุณจะได้บินมาหากัน ถ้าเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะคะ หรือถ้าเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแต่ความสัมพันธ์อาจจะนิ่งเงียบ หรือไม่ก็อยู่โลกส่วนตัวของตัวเอง มีโอกาสที่ในเดือนนี้คุณจะได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของอนาคตในการอยู่ด้วยกัน การ อ่า มันจะมีการเติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้น จะมีการได้สวีทกันมากขึ้น มีการได้ไปฉลองความรักหรือไปดินเนอร์อะไรแบบนี้กันมากขึ้น เพราะในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ คุณจะดูน่ารัก อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ สองไม้เท้า เพราะว่าเหมือนคุณ เหมือนคุณรอให้คนคนนี้มาขอโทษ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ข้างในใจเนาะ แล้วเขาไม่ยอม ไม่ยอมที่จะพูดคำนั้นออกมา หรือไม่ยอมที่จะขอโทษกับบางสิ่งบางอย่าง ในเดือนนี้เขาจะขอโทษคุณ แล้วก็เหมือนกับเติมความรักให้คุณมากขึ้น อาจจะเติมความรักในการเปย์คุณก็ได้ หรืออาจจะมีของของขวัญบางสิ่งบางอย่างมา เอ่อ เปย์คุณเพื่อให้คุณอารมณ์ดีขึ้น หรือไม่ก็ให้ความแบบสวีทกับคุณมากขึ้น King of Cup คือเข้าใจอ่ะ เข้าใจให้ความรักที่มันละมุนละม่อม ให้ความหวานมากขึ้นในเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ ในเดือนมิถุนายน นี่กระโดดออกมานะคะ Time Lesson อืม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า Decision การตัดสินใจ การชั่งใจ คุณต้องใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ฟังกันและกันมากขึ้น หรือฟังสิ่งรอบข้าง ฟังปัญหา อย่าฟังตัวเองอย่างเดียว เพราะว่าถ้ามีปัญหา ถ้าคุณฟังตัวเอง คุณก็จะอยู่ในมุมของตัวเอง คุณจะไม่รู้ว่าปัญหาจริงๆคืออะไร เหมือนคุณต้องให้ความยุติธรรมกับคนอื่นด้วย อืม ฟังเพื่อน ชาย บางคนบางท่านอาจจะเจอกับปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้เนาะ ขอให้คุณ เอ่อ พยายามทำสมาธิ แล้ว ลองฟังเสียง ลองฟังเสียงที่อยู่ในใจของคุณ ในตัวของคุณว่าคุณต้องการอะไร แล้วลองฟังคนอื่นว่าเขาต้องการอะไร แล้วเอามาชั่งดูว่าอันไหนที่มัน มันเป็นสิ่งที่ ถูกหรือผิดหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าแสงสว่างของปัญญามันจะเกิดตอนที่คุณมีสมาธิหรือคุณมีสติ อืม ขอให้ฟัง ฟังสิ่งรอบข้าง อย่าฟังเสียงตัวเองเยอะ เพราะบางครั้งฟัง ฟังแต่เสียงตัวเองมันก็ไม่ได้รู้จักกับปัญหา ยัง มันปัญหามันไม่ มันไม่จบเนาะ อืม ค่ะ เพราะว่าคุณต้องมีการ เปลี่ยนตัวเองหรือ ชั่งใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น หรือไม่ก็ถ้ามันเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้จริงๆ คุณต้อง ต้องปล่อยวางแล้วก็ช่างมันอะไรประมาณนี้ ช่างมัน เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ เพราะว่า เอ่อ time ยังไม่ได้บอกเนาะ time ในเรื่องของปัญหาหรือ ในเวลาของคุณอะ เอ่อ ปัญหาไม่ได้มา มันไม่ได้มาตลอด มันมาแค่แป๊บเดียว แต่เรานั่นแหละ ไปถือมันไว้ มันก็เลยอยู่กับเรานาน ไอ้เรื่องปัญหาเนี่ย อืม เพราะปัญหามาแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่เราไปถือมันไว้ มันก็เลยอยู่นาน ถ้าเรา เอ่อ คิดว่าปัญหามันจบ มันก็จบ เข้าใจเนาะ <laughs> ค่ะ ก็พยายามอยู่กับ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ฟัง ฟังเสียงคนรอบข้าง ฟังเสียง เอ่อ ที่ ที่ ที่ปัญหาจะบอกอะ เราต้องฟังว่าปัญหามันคืออะไรอะเนาะ อืม แล้ว ถ้าเราแก้ไขมัน ในช่วงเวลาหนึ่ง เดี๋ยวปัญหามันก็ไป เพราะไทม์ขึ้นมาบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่กับเรานานหรอก มันอยู่กับเราแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็เจอทางออก เพราะคุณ คุณก็เดี๋ยวจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นนำโชคคุณจะได้เลขอะไรคะ Hermit เลขเก้าค่ะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า เลขหนึ่งห้าค่ะ ก็จะมีเลขเก้าเลขหนึ่งห้าเป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือ สนับสนุนหมอหนิงโดยการกด Super Thanks ให้หมอหนิงด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ